สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับปาล์มอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ปาล์มมีไม้เข้ามาใหม่ครับผมเป็นไม้คัดฟอร์มพิเศษนะครับผมฟอร์มใหญ่ ฟอร์มสวยสีสวยนะผมราคาสบายกระเป๋านะผมราคากระถางละ240 บาทจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะผมสั่ง10กระถางแถมให้1กระถางนะผมปาล์มขอบอกเลยว่าสวยทุกต้นใหญ่ทุกต้นพร้อมตั้งโชว์เลยนะผมแนะนำคุณลูกค้าว่าอย่ากอคลิปนะผมเดี๋ยวจะพลาดไม้สวยๆนะครับ ต้นนี้ครับผมมีชื่อว่า เพชรบุตรสลินนะผมต้นนี้3ช่อใหญ่อลังการแบบนี้เลยนะผมเทียบเท่ากับไซส์กระถาง11นิ้วเลยนะผมต้นนี้คือใหญ่มากนะผมนี่ครับ เพชรบุตรสลินนะผมต้นนี้ราคา240 บาทนะผม240 บาททุกกระถางเลยแล้ววันนี้ปาล์มได้ลูกไม้มาด้วยนะผมลูกไม้ได้มา8ต้นนะผมขอบอกเลยว่าสวยมากๆนะผมลูกไม้จะอยู่ช่วงท้ายคลิปนะผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าเพชรบุตรสลินนะผมสวยมากแล้วก็ใหญ่มากนะผมในราคา240 บาทนะผมเพชรบุตรสลินนะผม240 บาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าโชคดีนะผมโชคดีนานๆปาล์มจะได้มา1ครั้งนะผมและต้นนี้คือได้มาแบบกัดสีสวยต้นใหญ่ความสูงประมาณ60เซนติเมตรได้เลยนะผมคือต้นใหญ่มากแล้วก็กัดสีสวยงามมากนะผมมีชื่อว่าโชคดีนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยใบไม่มีหล่นไม่มีร่วงเลยนะผมแข็งแรงสมบูรณ์นะผมต้นนี้โชคดีนะผม240 บาทนะผมส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะผมสวยงามมากนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าช้างเผือกนะผมช้างเผือกต้นนี้มีทั้งหมด3ช่อใหญ่กับอีก1ช่อเล็กรวมกันเป็น4ช่อเลยนะผมนี่ครับสวยงามมากแล้วก็ใหญ่มากความสูงของต้นนี้ประมาณ70เซนติเมตรได้เลยสวยใหญ่อลังการพร้อมตั้งโชว์เลยนะผมต้นนี้ ช้างเผือกนะผมใหญ่มากนะผม240 บาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าใจแอนนะผมใบใหญ่นะผมใหญ่กว่าฝ่ามือปาล์มอีกนะผมขอบอกว่าใบใหญ่ต้นใหญ่นะผมนี่ครับใจแอนนะผมราคาก็อยู่ที่240 บาทเช่นเดียวกันนะผมนี่ครับดูลักษณะของใบนะผมใบใหญ่มากกัดสีสวยมากกัดลายได้สวยมากนะผมใจแอนนะผม240 บาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าหัวใจเศรษฐีนะผมเอกลักษณ์ของหัวใจเศรษฐีเลยก็คือสีสวยงามมากนะผมกัดสีแดงเข้มแบบนี้เลยนะผมหัวใจเศรษฐีนะผมมีทั้งหมด1ช่อ2ช่อ3ช่อ4ช่อ5ช่อ6ช่อ7ช่อ8ช่อ9ช่อ10ช่อ11ช่อนะผมหัวใจเศรษฐีนะผมมีทั้งหมด11ช่อแล้วก็ได้มาเพียง1กระถางนะผมรีบได้รีบเลยนะผมหัวใจเศรษฐีนะผม240 บาทนะผมมีทั้งหมด11ช่อเลยนะผมใหญ่มากนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าหัวใจทศกัณฐ์นะผมนานๆจะได้มา1ครั้งแล้วก็ต้นนี้คือได้มาแบบต้นใหญ่เลยมีทั้งหมด4ช่อใหญ่นะครับผมใบกลมกัดสีสวยงามมากยอดเดินดีมากต้นแข็งแรงมากนะผมรับประกันต้นไม้ให้ทุกต้นนะครับถ้าเสียหายทุกกรณีทางเรารับเคลมให้นะผมต้นนี้หัวใจทศกัณฐ์นะผม240 บาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าแดงสยามนะผม2ช่อใหญ่กัดสีแดงสวยๆเลยนะผมนานๆจะได้มา1ครั้งแล้วก็ได้มาต้นนี้คือต้นใหญ่นะผมพร้อมตั้งโชว์เลยนะครับผมต้นนี้แดงสยามนะผม240 บาทนะผมกัดสีสวยมากฟอร์มสวยมากพร้อมตั้งโชว์เลยใหญ่อลังการเลยนะผมแดงสยามนะผม240 บาทนะผมส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางสั่ง10ต้นแถมให้1ต้นนะผมคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อก็สามารถโทรมาที่เบอร์ 0812515669 นะผมต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่า Pink Lady นะผมใบกลมกัดสีชมพูสวยงามมากนะครับผมต้นนี้ Pink Lady นะผมนี่ครับยอดเดินดีมากต้นใหญ่พุ่มใหญ่นะผมมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 ช่อนะผมมีทั้งหมด9ช่อเลยนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลย Pink Lady ได้มาเพียง1กระถางนะผมรีบได้รีบเลยนะผม Pink Lady นะผม240 บาทนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีลูกค้าหลายท่านที่ไม่ทันคลิปก่อนนี้นะผมต้นนี้มีชื่อว่าสุขสมใจปองนะผมนี่ครับ คลิปก่อนที่ได้มาจะมีแค่3ช่อนะผมแต่ต้นนี้ได้มา4ช่อเลยนะผมแล้วก็กัดสีกัดลายได้สวยงามมากต้นใหญ่กว่าต้นที่แล้วนะผมต้นนี้สุขสมใจปองมีทั้งหมด4ช่อเลยในราคา 240 บาทนะผมนี่ครับดูสีชัดๆนะผมสีสวยมากกัดลายได้สวยงามมากนะผมนี่ครับยอดเดินดีมากต้นใหญ่แข็งแรงนะผมสุขสมใจปองนะครับผม240 บาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าสยามไดมอนด์นะผมกัดสีได้สวยงามมากนะผมนี่ครับสะโพกใหญ่ปลายใบบิดเกลียวนะผมกัดสีได้สวยมากนะผมมีชื่อว่าสยามไดมอนด์นะผมราคาก็240 บาทนะผมต้นใหญ่นะครับใหญ่มากพร้อมตั้งโชว์เลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าท่าม่วงนะผมท่าม่วงต้นนี้คือกัดสีสวยนะผม นี่ครับใบจากโคนถึงปลายยอดก็ไม่มีหล่นเลยแข็งแรงสมบูรณ์นะผมต้นนี้ท่าม่วงนะผมกัดสีสวยมากยอดเดินดีมากความสูงประมาณ70 เซนติเมตรได้เลยนะผมในราคา240 บาทนะผมส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะผมต้นนี้ท่าม่วงนะผม240 บาทนะครับ โอ้โหต้นนี้อลังการมากนะผม ต้นนี้มีชื่อว่าแก้วโกเมนนะผมแก้วโกเมนต้นนี้ใบกลมกัดสีแดงสวยๆเลยนะผมช่อเยอะพุ่มใหญ่นะครับนี่ครับแก้วโกเมนนะผมมีทั้งหมด1ช่อ2ช่อ3ช่อ4ช่อ5ช่อนะผม5ช่อช่อใหญ่ๆแบบนี้เลยนะผมพุ่มใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับมีชื่อว่าแก้วโกเมนนะผมในราคา240 บาทนะผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะผมแก้วโกเมนนะครับ แก้วโกเมนไปแล้วมาต่อกันด้วยที่ แก้วไพรินนะผมใบกลมกัดสีแดงสวยๆเลยนะผมใบขึ้นเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้เลยนะผมต้นนี้มีทั้งหมด2ช่อใหญ่กับอีก1ช่อเล็กนะผมนี่ครับดูความสวยของต้นนี้นะผมใบกลมกัดสีแดงเข้มเต็มใบแบบนี้เลยนะผมยอดเดินดีมากนะครับมีชื่อว่าแก้วไพรินนะผมในราคา240 บาทได้มาเพียง1กระถางนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าแก้วบุษราคำนะผมชื่อไพเราะมากต้นนี้มีทั้งหมด2ช่อใหญ่เลยความสูงนี่ประมาณ70เซนติเมตรได้เลยนะผมนี่ครับกัดสีสวยมากกัดลายได้เด่นมากนะผมยอดเดินดีมากนะครับต้นใหญ่ต้นสูงนะผมในราคา240 บาทนะผมต้นนี้แก้วบุษราคำนะผม240 บาทนะครับสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าสายรุ้งสยามนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับนี่ครับต้นนี้มีทั้งหมด3ช่อเลยนะผมกัดสีสวยงามมากนะผมต้นนี้สายรุ้งสยามนะผมต้นใหญ่ความสูงประมาณ70เซนติเมตรได้เลยให้ในราคา240 บาทส่งฟรีสั่ง10ต้นแถมให้1ต้นนะผมต้นนี้ สายรุ้งสยามนะผมนี่ครับดูความใหญ่นะผมสวยมากนะครับ แล้วก็ต้นนี้มีความพิเศษนะผมต้นนี้คือสายรุ้งสยามกลายนะผมกลายมาจากสายรุ้งสยามนะผมนี่ครับใบจะใหญ่กว่าสายรุ้งสยามปกติทั่วไปนะผมแล้วก็สวยมากแปลกมากคุณลูกค้าที่สะสมไม้แปลกๆอยู่ปาล์มแนะนำต้นนี้เลยนะผมสายรุ้งสยามกลายนะผม สายรุ้งสยาม100ต้นจะมีแบบนี้ประมาณ1ต้นนะผมหายากมากๆนะครับ นี่ครับสายรุ้งสยามกลายนะผมราคาก็อยู่ที่240 บาทนะผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะผมสายรุ้งสยามกลายนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้นานๆจะได้มา1ครั้งนะผมต้นนี้มีชื่อว่าพระยาเพชรนะผมความเด่นของต้นนี้ก็คือกัดลายได้เด่นมากกัดสีได้สวยมากเป็นไม้ที่ค่อนข้างมีจำนวนน้อยมากนะผมแนะนำให้คุณลูกค้ารีบ F รีบเก็บได้เลยนะผมต้นนี้พระยาเพชรนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลย2ช่อความสูงประมาณ50เซนติเมตรนะผมต้นนี้พระยาเพชรนะผม240 บาทนะครับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อก็สามารถโทรมาที่เบอร์ 0812515669 นะครับผมต้นต่อไปครับผมโอ้โหสวยมากแล้วก็ใหญ่มากนะผมต้นนี้มีชื่อว่า สีลมนะผมสีลมสวยมากนะผม ลักษณะเป็นต้นเดี่ยวนะผมแต่ปลายยอดของเขาแตกพุ่มออกมานะผมสวยอลังการมากนะครับนี่ครับ กัดลายสวยกัดสีสวยต้นใหญ่พุ่มใหญ่นะผมให้ในราคา240 บาทเช่นเดียวกันนะผมต้นนี้สีลมนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยมีมาเพียง1กระถางนะผมสำหรับสีลมนะผมจุดเด่นของเขานะครับนี่ครับดูลายดูสีนะผมสวยงามมากยอดเดินดีมากนะผมต้นนี้สีลมนะครับผม240 บาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ารวยรุ่งโรจน์นะผมนี่ครับรวยรุ่งโรจน์ปาล์มได้มา2กระถางนะผมต้นนี้รวยรุ่งโรจน์ต้นที่1นะผมต้นนี้คือกัดสีสวยมากนะครับนี่ครับสวยแบบไม่มีที่ติเลยต้นใหญ่ความสูงเกือบ70เซนติเมตรได้เลยนะผมต้นนี้ รวยรุ่งโรจน์นะผมในราคา240 บาทนะผมต้นที่1นะผมสวยมากนะผมต้นนี้กัดสีสวยมากนะครับรวยรุ่งโรจน์ต้นที่1นะผม240 บาทนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้รวยรุ่งโรจน์ต้นที่2ต้นนี้มีความพิเศษนะผมต้นนี้มีทั้งหมด2ช่อนะผมแล้วก็2ช่อเสมอความสูงประมาณ65เซนติเมตรได้เลยนะผมต้นนี้รวยรุ่งโรจน์ต้นที่2นะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยยอดเดินดีมากนะผมนี่ครับดูลายดูสีนะผมนี่ครับฟอร์มสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมรวยรุ่งโรจน์ต้นที่2นะผม240 บาทนะครับผม ภูมิใจนำเสนอนะผมต้นนี้เป็นไม้ที่นานๆจะได้มา1ครั้งแล้วก็ได้มากี่ครั้งกี่ครั้งคุณลูกค้าแย่งกันเลยนะผมต้นนี้มีชื่อว่าพรพระเงินนะผมนี่ครับสวยงามมากความสูงของต้นนี้ประมาณ60เซนติเมตรนะผมใบจากโคนถึงปลายยอดนะครับ ใบไม่มีหล่นเลยนะครับผมแข็งแรงสมบูรณ์สะโพกใบใหญ่นะครับผมปลายใบบิดเกลียวสวยงามมากนะผมมีชื่อว่าพรพระเงินนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับมีมาเพียง1กระถางนะครับผม นี่ครับต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีห่อทองนะผม สวยงามมากมีทั้งหมด2ช่อใหญ่เลยแล้วก็ข้างล่างมี แขนงออกมาด้วยนะผมเยอะมากสวยมากนะผมนี่ครับพุ่มใหญ่ต้นใหญ่นะผม ชื่อว่าเศรษฐีห่อทองนะผมยอดเดินดีมากสวยมากนะผมได้มาเพียง1กระถางนะผมราคาอยู่ที่240 บาทนะผมเศรษฐีห่อทองนะครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าลูกเศรษฐีบางกลางนะผม มีทั้งหมด2ช่อความสูงประมาณ60เซนติเมตรเลยนะผมสวยงามมากนี่ครับใบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับยอดแตกดีใบใหม่แตกมาแล้วนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมลูกเศรษฐีบางกลางนะผมราคาก็อยู่ที่240 บาทส่งฟรีสั่ง10ต้นแถมให้1ต้นนะผมคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อก็สามารถโทรมาที่เบอร์
1 130812515669 นะผมต้นนี้ลูกเศรษฐีบางกลางนะผมความพิเศษเลยก็คือต้นใหญ่มากนะครับ ต้นต่อไปครับผมโอ้โหต้นนี้3ช่อสวยๆเลยนะผมต้นนี้มีชื่อว่า ซับเพิ่มพูนนะผมซับเพิ่มพูนปาล์มได้มา2กระถางด้วยกันนะผมต้นนี้ซับเพิ่มพูนต้นที่1นะผมต้นใหญ่มาก3ช่อใหญ่ๆแบบนี้เลยนะผม ซับเพิ่มพูนต้นที่1นะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยราคาก็อยู่ที่240 บาทความสูงประมาณ60 เซนติเมตรได้เลยนะผมต้นนี้ ซับเพิ่มพูนต้นที่1นะครับ240 บาทนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ซับเพิ่มพูนต้นที่2นะผมต้นนี้มีทั้งหมด4ช่อแล้วก็กัดสีเข้มมากกัดสีสวยมากนะผมต้นนี้ยอดเดินดีมากนะครับผมนี่ครับดูฟอร์มนะผมฟอร์มสวยพร้อมตั้งโชว์เลยนะผมต้นนี้ซับเพิ่มพูนต้นที่2นะผม240 บาทส่งฟรีนะครับผมสั่ง10ต้นแถมให้1ต้นนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ามัทนานะผมความพิเศษของมัทนาต้นนี้คือช่อดอกใหญ่มากนะผมเนี่ยใบขึ้นเป็นชั้นเป็นระเบียบ คล้ายๆกับช่อกุหลาบเลยนะผมแล้วก็ยอดเดินดีมากนะผมนี่ครับดูปลายยอดนะผมดูยอดของเขาแตกใหม่สวยงามมากนะผมเป็นฟอร์มที่สวยงามมากใบใหญ่นะครับผมมัทนานะผมมีมาเพียง1กระถางนะผมราคาก็อยู่ที่240 บาทเช่นเดียวกันนะผมนี่ครับมัทนานะครับผม240 บาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าอารีนะผมอารีต้นนี้ก็มีความพิเศษเช่นเดียวกันนะผมพิเศษยังไงครับ นี่ครับช่อเยอะช่อใหญ่นะผมปกติอารีจะได้มาแบบ3ช่อบ้าง2ช่อบ้างแต่ต้นนี้คือได้มาทั้งหมด5ช่อเลยนะผมแล้วก็5ช่อใหญ่พุ่มใหญ่แบบนี้เลยนะผมปกติฟอร์มแบบนี้ราคาจะอยู่ที่260ถึง280 บาทแต่วันนี้ปาล์มให้ในราคา240 บาทนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมอารีนะผม240 บาท5ช่อใหญ่มีมาเพียง1กระถางนะผมอารีนะครับ โอ้โห ใหญ่มากนะผมต้นนี้มีชื่อว่าโชคอุดมทรัพย์นะผม3ช่อใหญ่นะผมแล้วก็ใหญ่มากๆเลยนะผมนี่ครับกัดสีสวยยอดเดินดีฟอร์มสวยงามนะผมพร้อมตั้งโชว์เลยนะผมชื่อเป็นมงคลชื่อไพเราะนะผมต้นนี้ โชคอุดมทรัพย์นะผมได้มาเพียง1กระถางรีบได้รีบเลยนะผมใหญ่มาก3ช่อพุ่มใหญ่ๆเลยนะผม240 บาทนะผมโชคอุดมทรัพย์นะครับ
ต้นต่อไปครับผมต้นนี้เศรษฐีตลิ่งชันนะผมนานๆจะได้มา1ครั้งนะผมแล้วก็ต้นนี้มีความพิเศษเลยก็คือกัดสีแดงเข้มแบบนี้เลยนะผมปกติเศรษฐีตลิ่งชันเป็นไม้ที่ค่อนข้างกัดสีช้ากัดสียากนะผมแต่ต้นนี้ปาล์มคัดมาแบบกัดสีแล้วเรียบร้อยพร้อมตั้งโชว์เลยนะผมสวยงามอลังการนะผมในราคา240 บาทนะผมเศรษฐีตลิ่งชัน240ส่งฟรี10ต้นแถม1ต้นนะครับผมคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อก็ สามารถโทรมาที่เบอร์ 0812515669 นะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ มีชื่อว่าชมพูทวีปนะผมสวยงามมากมีทั้งหมด1ช่อ2ช่อ3ช่อนะผมมีทั้งหมด3ช่อเลยแล้วแต่ละช่อแตกกิ่งแตกแขนงออกมาเยอะมากนะผมพุ่มใหญ่มากต้นนี้ความสูงนี่เกือบ70เซนติเมตรได้เลยนะผม มีชื่อว่าชมพูทวีปนะผมต้นใหญ่พุ่มใหญ่นะครับผมให้ในราคา240 บาทนะครับผมรีบได้รีบเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเพชรตาแมวนะผมพุ่มใหญ่ช่อเยอะนะผมนี่ครับเพชรตาแมวนะผมสวยงามมากนะผมนี่กัดสีสวยงามมากนะครับผมมีทั้งหมด1ช่อ2ช่อ3ช่อ4ช่อ5ช่อ6ช่อ7ช่อ8ช่อ9ช่อ10ช่อ11ช่อ12ช่อด้วยกันนะผม เพชรตาแมวต้นนี้มีทั้งหมด12ช่อเลยสวยแบบไม่มีที่ติเลยสวยใหญ่นะผมใหญ่มากนะผมในราคา240 บาทนะผมเพชรตาแมวสั่ง10ต้นแถมให้1ต้นนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าบางกอกนะผมต้นนี้ใหญ่มาก3ช่อใหญ่3ช่อเสมอแบบนี้เลยพร้อมตั้งโชว์เลยนะผมนี่ครับ บางกอกนะผมลักษณะเด่นของเขาก็คือลายนะผมลายจะเหมือนกับลายกระหนกเลยนะผมนี่ครับ สวยงามมากสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมต้นนี้บางกอกนะผมกัดสีแดงสวยๆเลยนะผมนี่ครับยอดเดินดีมาก3ช่อพุ่มสวยๆพุ่มใหญ่ๆเลยนะผมในราคา240 บาทนะผมบางกอกนะครับ ต้นต่อไปครับผมโอ้โหต้นนี้สวยงามมากนะผมกัดสีเข้มเต็มใบแบบนี้เลยนะผมต้นนี้มีชื่อว่าจังหวัดสมุทรสงครามนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมนี่ครับเป็นฟอร์มเดี่ยวที่สวยงามมากๆรีบได้รีบเลยนะผมได้มาเพียง1กระถางเท่านั้นนะผมรีบได้รีบเลยนะผมในราคา240 บาทนะผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะผมต้นนี้จังหวัดสมุทรสงครามนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าท่าฉลอมนะผมใบกลมกัดสีแดงเข้มเต็มใบเลยนะผมต้นนี้ท่าฉลอมนะผมสวยงามมากพุ่มใหญ่ต้นใหญ่มากนะผมนี่ครับกัดสีแดงสดๆสวยๆเลยนะผมต้นนี้มีทั้งหมด1ช่อ2ช่อ3ช่อ4ช่อ5ช่อ6ช่อ7ช่อนะครับผม นี่ครับ ท่าฉลอมต้นนี้มีทั้งหมด7ช่อเลยพุ่มใหญ่ต้นใหญ่กัดสีสวยนะผม240 บาทนะผมมีเพียง1กระถางนะผมรีบได้รีบเลยนะผมท่าฉลอมนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าพรพระร่วงนะผมสวยงามมากใหญ่มากพร้อมตั้งโชว์เลยใบกลมกัดสีสวยๆเลยนะผมยอดเดินดีมากนะครับผมต้นนี้มีทั้งหมด1ช่อ2ช่อ3ช่อ4ช่อ5ช่อใหญ่ด้วยกันนะผม5ช่อใหญ่เลยนะผมมีชื่อว่า พรพระร่วงนะผม5ช่อใหญ่ๆพุ่มใหญ่ๆต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะผมให้ในราคา240 บาทเช่นเดียวกันนะผมต้นนี้พรพระร่วงนะผม240 บาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่า เทพรักษานะผมเทพรักษาต้นนี้สวยงามมากนะผมใบจากโคนถึงปลายยอดนะผมใบไม่มีหล่นเลยแข็งแรงสมบูรณ์กัดสีสวยนะผมนี่ครับกัดสีสวยมากเด่นมากนะผมกัดลายได้เด่นมากนะครับผมมีทั้งหมด2ช่อเลยนะครับ เทพรักษานะผมยอดเดินดีมากนะครับผมฟอร์มสวยมากในราคา240 บาทนะผมต้นนี้ เทพรักษานะผม240 บาทนะผมรีบได้รีบเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่านับอนันต์นะผมนับอนันต์ต้นนี้ฟอร์มสวยงามมากนะผมจากโคนถึงปลายยอดใบไม่มีหล่นเลยนะผมเป็นไม้ที่กัดสีชมพูเข้มนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยแล้วก็ยอดเดินดีฟอร์มสวยใบไม่หล่นเลยนะผมในราคา240 บาทนะผมนับอนันต์นะครับ อันดับต่อไปนะผมปาล์มจะขึ้นเป็นลูกไม้นะผมและปาล์มขอบอกเลยว่าลูกไม้สวยทุกต้นแปลกทุกต้นนะผมแนะนำให้ รีบ F รีบเก็บได้เลยนะผม ต้นนี้ครับผมลูกไม้ต้นที่1นะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยราคาอยู่ที่240 บาทเช่นเดียวกันนะผมต้นนี้2ช่อใหญ่ๆเลยความสูงประมาณ60 เซนติเมตรนะผมลูกไม้ต้นที่1นะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ นี่ครับลายแปลกๆสีแปลกๆนะผม ลูกไม้ต้นที่1นะผม240 บาทนะครับ
ชอบต้นนี้
ต้นนี้แอดมินชอบมากนะครับผม3ช่อใหญ่ๆ3ช่อเสมอเลยนะครับผมต้นนี้ ลูกไม้ต้นที่2นะผม3ช่อใหญ่3ช่อเสมอกัดสีสวยงามมากยอดเดินดีมากนะผมต้นใหญ่พุ่มใหญ่แบบนี้เลยพร้อมตั้งโชว์เลยนะผม ลูกไม้ต้นที่2นะผมนี่ครับดูสีชัดๆนะผมสีสวยงามมากนะผม3ช่อสวยๆเลยนะผมลูกไม้ต้นนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับลูกไม้ต้นที่2นะผม240 บาทนะครับ ต่อไปครับผมลูกไม้ต้นที่3นะผมหลายกิ่งหลายช่อพุ่มใหญ่ๆแบบนี้เลยนะผมความพิเศษก็คือพุ่มใหญ่ช่อเยอะกิ่งเยอะนะผมต้นนี้ลูกไม้ต้นที่3นะผมในราคา240 บาทเช่นเดียวกันส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางสั่ง10ต้นแถมให้1ต้นนะผมต้นนี้ลูกไม้ต้นที่3นะผมใหญ่มากนะครับ ต่อไปครับผม ลูกไม้ต้นที่4นะผมใบกลมกัดสีแดงเข้มสวยๆแบบนี้เลยแล้วก็ต้นนี้ค่อนข้างใหญ่ค่อนข้างสูงนะผมแปลกมากต้นนี้มีทั้งหมด1ช่อ2ช่อ3ช่อ4ช่อ5ช่อเลยนะผมนี่ครับ สวยแบบไม่มีที่ติเลยลูกไม้ต้นที่4มีทั้งหมด5ช่อเลยนะผมนี่ครับกัดสีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะครับในราคา240 บาทเช่นเดียวกันนะผมลูกไม้ต้นที่4นะครับ240 บาทนะครับ ต่อไปครับผมลูกไม้ต้นที่5นะผมลูกไม้ต้นนี้คลิปก่อนๆคุณลูกค้าหลายท่านไม่ทันเลยนะผมเพราะว่าได้มารอบละ1กระถางนะครับ ต้นนี้ลูกไม้ต้นที่5นะผมรีบได้รีบเลยนะครับผมสวยงามมากสวยแบบไม่มีที่ติเลยราคาก็240 บาทนะผมลูกไม้ต้นที่5นะผมสวยมากนะครับแปลกมากหายากมากนะครับผม ต่อไปครับผม ลูกไม้ต้นที่6นะผมลูกไม้ต้นนี้2ช่อความพิเศษของเขาก็คือ ใบขึ้นเป็นชั้นเป็นระเบียบแบบนี้เลยนะผมแล้วก็กัดสีสวยงามมากนะครับลูกไม้ต้นที่6นะผมใหญ่มากสวยมากพร้อมตั้งโชว์เลยยอดเดินดีมากนะผมนี่ครับสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมลูกไม้ต้นที่6นะผมนี่ครับดูความเป็นระเบียบเรียบร้อยของต้นนี้นะผมสวยมากนะครับผมลูกไม้ต้นที่6นะครับผมราคา240 บาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมลูกไม้ต้นที่7นะผมมีทั้งหมด3ช่อใหญ่ๆเลยพุ่มใหญ่มากนะผมต้นนี้นะครับลูกไม้ต้นที่7มีมาเพียง1กระถางนะผมสำหรับลูกไม้แบบนี้รีบได้รีบเลยนะผมความพิเศษเลยก็คือใหญ่มากนะผมใหญ่และแปลกมากนะผมลูกไม้ ต้นที่7นะผมราคาก็240 บาทนะผมส่งฟรีนะครับ
ปิดท้ายค่ะ
ปิดท้ายที่ลูกไม้ต้นนี้ครับผมลูกไม้ต้นที่8นะผมลูกไม้ต้นนี้ ลักษณะใบจะค่อนข้างแปลกมากนะผมกัดสีสวยงามมากนะครับนี่ครับผมกัดลายสวยๆแบบนี้เลยนะผมลูกไม้ต้นที่8นะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยแปลกมากนะผม2ช่อใหญ่2ช่อสูงนะผมนี่ครับลูกไม้ต้นที่8นะผมราคาก็240 บาทนะครับ คุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะผมก็สามารถโทรมาที่เบอร์ 0812515669 นะผมกระถางละ240 บาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะผมสั่ง10ต้นแถมให้1ต้นนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามไว้ด้วยนะครับเวลาปาล์มลงคลิปไม้สวยๆคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดนะผมโทรมาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ